วันรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับครับ กลับเส้นทางเดิมครับ ในระหว่างทางก็หยุดกินอาหารนะครับ เดินแบบสบายๆครับ ไปด้วนเดินครับ ด้านล่างก็คือ ฝั่งปากช่องนะครับ ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ครับพื้นป่าก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สวยงามครับ บริเวณนี้หากมีลูกไทรสุกก็จะมีนกเงือก บินผ่าน สวยงามมากครับ มาดูเส้นทางของพายด้วนครับนี่ครับ ต้องเดินลงไปด้านล่างนะครับ เดินขึ้นเขาก็ยังว่ายากแล้วนะครับ เดินลงข้างล่างนั้นยากยิ่งกว่าครับ นี่ครับจุดมุ่งหมายของพายด้วน นี่คือทางที่ค่อนข้างสูงชันครับ รถที่ติดอยู่นี้ก็คือ พายด้วนกำลังเดินลงไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ มุ่งหน้ากลับไป ถิ่นที่อยู่อาศัยก็คือ บริเวณแถวตำบลหมูสีรอบๆอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ตอนนี้รถติดยาวนะครับ แต่พายด้วนหลบเข้าไปบริเวณน้ำตกน้อยครับ บริเวณนี้มีน้ำให้ดื่มกิน พายด้วนกำลังพักผ่อนครับ แอดมินกำลังจะขับรถผ่านพายด้วนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ของที่นี่ครับ จากนั้นพายด้วนก็เดินทางต่อครับ ค่อยๆเดิน ลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ทางค่อนข้างแคบนะครับ นี่ครับการหลบรถของพายด้วนทำเป็นไม่สนใจครับ หันมามองนิดหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลอยู่นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะ รับสัญญาณ มือเพื่อขับรถผ่านพายด้วน ถึงแม้ว่าจะดูเดินอย่างยากลำบากนะครับ พายด้วนก็ ค่อยๆเดินลงมาครับ แม้ทางจะแคบแต่ใจไม่แคบครับ พายด้วนหลบหลีก ในระหว่างเส้นทางเดินนะครับ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ ในระยะเวลาไม่เกิน3 เดือนนี้เองนะครับ เริ่มแต่ปีใหม่เดือนนี้ก็เดือนมีนาคม ซึ่งเป็นต้นเดือนนะครับ ขึ้นมาแล้วถึง5 ครั้งนะครับ และในช่วงที่มีปัญหาเรื่องแนวป่าด้วย การปรากฏตัวของพลายด้วน ทำให้ เกิดกระแส รักผืนป่ามากมายนะครับ และเกิดกระแส ร่วมกันรักษาผืนป่าเพื่อให้สัตว์ป่าได้อยู่อาศัย ดังนั้นพลายด้วนจึงเป็นตัวแทนของสัตว์ป่า แสดงปฏิกิริยาก้าวร้าวหรือหงุดหงิดนะครับ นี่ครับ เดินสบายๆนะครับ อ้วนใหญ่ก็จะเดินโยกไปโยกมา ค่อนข้างลำบากนะครับ ยังมีคอมเมนต์มาถามนะครับว่า พลายด้วนชอบขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช่หรือไม่นะครับ เพราะเห็นข่าวว่า พลายด้วนปรากฏตัวบ่อยขึ้น แต่ความจริงแล้วนะครับ ทุกปี ตาม ที่เคยผ่านมานะครับ พลายด้วนขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับปีนี้ ขึ้นแล้วถึงรอบที่ 5 ครับ รวมรอบนี้ด้วยพลายเดี่ยวหลับกำลังที่จะออกมา โชว์งวงออกมาก่อนนะครับ ส่งสัญญาณแล้วนะครับ ให้นุชได้เตรียมตัวสำหรับถ่ายภาพสวยๆครับ หลังจากที่รออยู่ เกือบทั้งวันครับพลายเดี่ยวหลับได้โชว์ตัวในช่วงเวลาเย็น แต่แอดมินก็ขึ้นไปในช่วงเวลาเย็นนะครับ เป็นจังหวะพอดี ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับโผล่หน้าออกมาแล้วครับ ยังสลึมสลืออยู่นะครับ เพราะหลบไปนอน หลังจากตื่นนอนก็กินครับ หลังจากกินก็ นุชก็ร้องเรียกให้พี่เดี่ยวออกมาบ้างนะครับ เป็นคชสารผู้พิทักษ์ป่า จะเป็นเรื่องบังเอิญหรือความตั้งใจก็ตามนะครับ สำหรับปีนี้นั้นพลายด้วนขึ้นแล้วถึง 5 รอบครับ และภารกิจสำคัญนี่คือภารกิจที่ 2 เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ สำหรับพญาคชสารพลายด้วน ผู้พิทักษ์ป่า